นี่นะฮะก็คือตัวไททัน Fanman ก็คือตัวที่ rare ที่สุดก็คือ 1% นะฮะของ Exclusive Fan Crate ก็มันเป็นกล่องที่แสนจะเกลือนะฮะสำหรับคนที่สุ่ม10 กล่องเยอะๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดได้มาเนี่ยก็บอกเลยว่าคุ้มประมาณหนึ่ง และตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ยืมมานะ อันนี้ผมไม่ได้ได้นะครับโอเคเอาละวันนี้เดี๋ยวมาโชว์ศักยภาพสักหน่อยสำหรับ3ตัวนี้นะฮะ ระดับ Fanman ธรรมดาแล้วก็ Large Fanman แล้วก็ตัวทีทันนะฮะ สำหรับ2ร่างแรกเนี่ยก็จะเป็นร่างธรรมดานะฮะก็คือเป็นร่างตัวเล็กๆกับตัวปานกลาง ส่วนไททันเนี่ยเดี๋ยวค่อยวางช่วงท้ายก็คือช่วงที่เราแบบโหดขึ้นแล้ว สำรวจดินแดนใหม่ที่ bloxth กับตัว Ultimate รับ unit Medical ทุกครั้งที่เดินทางช้อปปิ้งไปไงก็ได้รับของขวัญไปหาช้อปปิ้งได้แล้วที่ bloxth โอเควาง3ตัวเรียบร้อย ต่อไปก็นี่นะฮะก็คือ Fanman ธรรมดาที่ผมได้วางไว้ เริ่มต้นมาก็เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้โหพัดลมทำไมมันดูรันทดจังอ่ะมีแค่ใบพัดเดียวแล้วก็ไม่สมประกอบด้วย อ่ะเดี๋ยววางร่าง2แล้วกันตรงนี้ โหดขึ้นมาหน่อยอ่ะถือว่าโอเค ประมาณนี้ก็ใช้ได้ และนี่ก็คือร่างไททันนะครับอ่ะวางตรงนี้เลยแล้วกันให้มันเด่นๆโอเคส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปวางตอนที่มันเหลือประมาณเท่าไหร่ เพราะไอ้ตัวไททันเนี่ยเดี๋ยวผมจะวางสักประมาณ 4-5 ตัวนะฮะ เพราะพื้นที่เนี่ยมันมีจำกัด เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าจะให้พูดตามตรงเนี่ยเหมือนมันเป็นบั๊กนะฮะเนี่ยเห็นไหมพัดลมมันแยกกันอ่ะแล้วถ้าเกิดวางไม่ได้ปุ๊บมันติดไม่ได้เลย อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวระหว่างนี้ผมวางเพียงแค่ตัวเดียวไปก่อน อัปเกรดให้ได้ก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ต่อไปคือร่างนึง โอเคเรียบร้อย อ่ะครับเดี๋ยวต่อไปก็วางตรงนี้แล้วกัน ซึ่งผมจะวางตรงนี้นะฮะให้พัดลมมันออกไปด้านนอกมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ เดี๋ยวผมจะวางให้เสร็จไปเลยสำหรับตัวไททันผมจะวางแล้วค่อยอัพทีเดียว เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อย อีก2จุดก็คือจะเป็นตรงนี้ถ้าเกิดวางได้นะครับ วางได้ไหมเนี่ยเอ้ยได้มันจะได้ เออเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะวางไว้5ตัวก็คือมันได้แค่นี้แหละนี่จุดนี้จุด โอเคเรียบร้อยนะฮะตอนนี้5จุดเพียงที่เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดไป ตอนนี้นะฮะก็เวล2ทุกตัวแล้วสำหรับตัวไททันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปอัปเกรดตัวเงินปั๊บเรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยว่ามันแตกต่างจากร่างแรกยังไง ก็มีพัดลมเสริมเข้ามานะครับ ด้านข้าง นี่มีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะฮะ ถ้าผมดูไม่ผิด แล้วก็นะมันจะมีเอฟเฟกต์ลงด้วยนี่ ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเอฟเฟกต์แบบนี้ที่เขาลงทุน กับตัวราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ 1% อ่ะ ถือว่าเขาลงทุนใช้ได้นะครับ แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะอัปเกรดตัวซันต้าไปก่อน ส่วนตัวใหญ่ๆพวกนี้เดี๋ยวเราปล่อยไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวพวกนี้ยังพอไหว และนี่ก็คือตัวสุดท้าย อึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ทุกตัวเป็นเลเวล3หมดแล้วนะครับ ก็มีปีกเสริมเข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรเสริมละ มีแค่นี้แหละ ส่วน stat มันก็คือ damage 3,700 ก็ถือว่าเยอะนะครับ แรงผลักอันนี้ 1.5 มีตั้งแต่เริ่ม โอเค อันนี้ไม่แปลกเท่าไหร่ cooldown 0.5 นะฮะ แต่สิ่งที่ peak ไปมากกว่านั้นก็คือระยะมันเพิ่มขึ้นนะฮะ คือมี2อย่างที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คือระยะกับ damage แค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนเรื่องการผลักเดี๋ยวผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตัวเยอะๆ โดยเฉพาะตัวไททันเนี่ย มันจะทำการผลักไปหลัง map ได้เลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโกงจริงๆ อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวอัปเกรดกัน เอาละฮะ ตอนนี้มี10,000ละ อ่ะ อัพตัวนี้ไปก่อน นี่มีเอฟเฟกต์ลมแบบสวยขึ้นนะฮะ มาจากเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นควรผลักไปด้านหน้าไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมลมปลิวขึ้นอ่ะ อ้าว dev แก้ด่วนเลย ลมมันขึ้นได้ไงอ่ะ มันต้องเป็นลมไปด้านหน้าดิ โอเค อัพ3ตัว อ่ะ ไป ได้อีกไหม อีกนิดนึงน่าจะได้ละ เคลียร์เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ทุกตัวนะฮะ เป็นเลเวล4เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มีพัดลมด้านหลังเพิ่มขึ้นมาเป็นใบพัด แล้วก็อะไรอ่ะ ไม่มีละ แต่ว่า stat ก็คือ 10,000 และระยะก็คือ 50 อันนี้คือระยะ 50 นะครับ นี่ก็ถือว่ากว้างอยู่อะ วงประมาณนี้แหละ อ่ะ ต่อไปใช้ 10,000 ต่อตัว โอ้โห 5 ตัวก็ 50,000 ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวรอไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใช่ ตอนนี้เราถึงเว็บที่ 26 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ทุกตัวเลเวล 5 หมดแล้ว ภายใน wave 31 ก็ถือว่าไวนะครับ สำหรับตัวโหดๆแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับราคาที่เขาตั้งไว้อะ มันโหดมากนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวนะ แต่ถ้าเล่น2คนนี่ผมบอกเลยว่ายากอยู่ เพราะเนื่องจากว่าเงินคุณเนี่ยอาจจะไม่พอ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณ AFK อะไรเงี้ย บอกเลยว่าซวยหนักแน่ๆ เพราะว่ามันจะยากขึ้น เพราะถึงตัวนี้เนี่ยมันจะโหดก็จริงแต่ DPS มันแค่ 80,000 ไง มันไม่ได้เยอะมากมายอะไรครับ ถ้าเกิดเป็น hyper อะไรเงี้ย อาจจะโซโล่เดี่ยวได้ แต่อันนี้ไม่ใช่ไง อ่ะ ขั้นสุดท้ายคือใช้ 30,000 ซึ่งผมน่าจะอัพไม่ตันทุกตัวนะฮะ อาจจะอัพประมาณตัน 4 ตัว แล้วที่เหลือก็เป็นตัวเล็กๆ ก็ต้องรอดูครับว่าจะพอเปล่า เอาละฮะงั้นมาดูกันดีกว่าร่างสุดท้าย ราคา 30,000 เพิ่มอะไรมาบ้าง ร่างที่แล้วเพิ่มแอร์นี้มาเล็กเนี่ยไอ้แท่งยาวๆเนี่ย คราวนี้เพิ่มอะไรมา ฮะ ไม่มีเหรอ เหมือนจะไม่มี แต่ว่าดูดีขึ้นนะเนี่ย ดูดีตรงที่ว่า damage เนี่ย 40,000 เยอะมากถึงจะไม่ได้เท่ากับตัว golden อะไรงั้นอะ golden ใน future อะไรอะที่มันแบบตัวโหด แต่ดู stat ดิครับ ระยะ 65 ก็ถือว่ากว้างอยู่มันเป็นวงกว้างด้วยไงอะมันไม่ได้โจมตีตัวเดียวก็ถือว่าดี อ่ะเดี๋ยวอีกตัวก็อัพได้แล้วเดี๋ยวผมจะอัพตัวประมาณตรงไหนดีอ่ะตัวนี้แล้วกันตัวริมๆเรียบร้อย แค่นี้นะฮะเราก็สามารถผ่านได้ชิวๆสำหรับตัว Titan Fanman นะฮะ และก็ใช่นะฮะเดี๋ยวผมจะวางตัวเล็กๆไปด้วย อ่ะโอเค เอาตัวลาดแล้วกัน ตัว Fanman ธรรมดาผมว่าไม่น่าไหว มันน่าจะไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะจัดการได้นะครับ ตอนนี้ผ่านไปเพียง 13 นาทีแล้วก็อยู่ wave ที่ 40 แล้วนะครับก็ถือว่าไวใช้ได้สำหรับการโซโล่เดี่ยวในครั้งนี้นะฮะ อ่ะตอนนี้มี 19,000 เดี๋ยวรออีกสักพักก็จะอัพได้ตัวที่ 3 แล้วฮะ นี่แหละที่ผมบอกว่าไม่สามารถอัพได้ทุกตัวนะฮะก็เป็นเพราะงี้แหละมันใช้เงินเยอะอยู่ เห็นได้ไหมอันนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ยโดย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน4 ล้านฮะ ปกติถ้าเกิดเราเล่นธรรมดาเนี่ยใช้ตัวประมาณนึงเนี่ยใช้เวลานานอยู่นะฮะในการจบ อ่ะโอเคอัปเกรดตอนนี้มี3ตัวแล้วนะครับที่ตัน รวม Large Fanman ไปด้วยอีกตัวหนึ่ง damage 11,000ก็ถือว่าใช้ได้อ่ะ อันนี้เท่าไหร่นะ ผลัก 0.8 แต่ cooldown 0.5 เท่ากับไอตัวไททันด้วยนี่หว่า อันนี้ก็ด้วย 0.5 0.5 หมดเลยนี่หว่า อ๋อนี่ไงมันจะเรียงลำดับเลยถ้า Fanman ธรรมดาก็จะเป็นการผลัก 0.5 ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เป็น 0.8 ใหญ่กว่าเดิมก็เป็นตัวระดับไททัน 1.5 เลย โอเคเข้าใจละ อันนี้ตัวต่อไปผมจะอัพตัวด้านหน้าแล้วกันนะฮะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยอัพแล้วกันนะครับ ตอนนี้มี 22,000 ได้อยู่ โอเคนะฮะตอนนี้ทุกตัวของผมเนี่ยที่เป็นระดับไททันนะครับตันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะวางไอ้พวกตัวเล็กๆบ้างแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโกงเกิน บางนะถ้าเกิดว่าอาจจะแพ้เดี๋ยวประมาณเว็บ50เดี๋ยวผมจะขายตัวเงินแล้วก็เตรียมเงินเก็บเอาไว้นะครับเพื่อฉุกเฉินนะถ้าเกิดว่า ตัวพวกนี้มันจัดการไม่ได้นะ ผมก็จะทำการวางไททันอีกตัวหนึ่งแล้วก็อัปเกรดจนตันเลยนะครับ โอเคเว็บ50ละ ถึงเวลาละขายตัวเงินทิ้งไปเลย ด่านนี้คือด่านที่โหดที่สุดนะฮะ มาเดี๋ยววางตัวธรรมดาบ้าง ผมว่าเลยจัดการได้แน่ๆรับรองฮะ ตัวมันตึงเกิน ตึงเกินยังไงก็หยุดไม่ได้ครับ อุ้ยแต่สลบไปละ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่นะ เพียงแค่5ตัวนะฮะ ตัวบอสเนี่ยมันก็เกือบตายแล้ว นี่ เกือบตายนี่หมายถึงเลือดลดเยอะแล้วครับ DJ Toilet ปกติเนี่ยมันตายยากมากนะครับ แต่ตอนนี้คือมันตายไวมาก เห็นไหม เลือดใกล้หมดแล้ว เหลือ5ล้าน เรียบร้อย จบ ตาย เหลือตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยหน่อยแล้วกัน อ่ะ วางประมาณตัวหนึ่ง อัปเกรดประมาณนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวลบตัวเล็กด้วย แต่มีโอกาสแพ้สูงนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะโหดก็จริง แต่เราไว้ใจไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ว่ามันจะโหดสุดหรือเปล่า ปึ๊บ อ่ะ มาอัพตัวนี้แทน แล้วก็วางตัวนี้ด้วย ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ วางตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ให้มันโดนทั่วๆ เลือดเหลือเท่าไหร่ ประมาณนี้ง่ายอยู่ เดี๋ยวมันก็แตกนะฮะ กลายแล้ว เหลือเท่าไหร่ เหลือ10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 25 ล้าน โอเค โอเค ไม่ยาก ไม่ยากฮะ มาตัวนี้ให้ตันไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ วางไว้ใกล้ๆดีกว่า จะได้จบไวๆ โอเค ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็ลบทิ้งไปเลย ไม่จำเป็นละ มันไม่โดน ประมาณ3ตัวก็น่าจะเพียงพอแหละนะ โอเค เงินหมดละ น่าจะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาไป 18 นาที ก็ถือว่านานอยู่นะฮะ แต่มีโอกาสหลุดสูง แต่ถือว่าศักยภาพในการช่วยเหลือเพื่อนเนี่ย ก็ถือว่าดีอยู่ ถ้าเกิดว่าผมวางตัวไททันทุกตัวเนี่ย แล้วไม่วางตัวลาส Fanman เนี่ย อาจจะชนะไปนานแล้วนะครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้เลยว่าผมยืมมาจากร้านไหน ก็ต้องนี่เลย นี่นะฮะ ร้าน bloxth นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นร้านที่บอกเลยว่าดีมากๆ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นหลายอย่างเลยฮะ อย่างการต่อสู้ระหว่างกองทัพ Fanman อะไรแบบนี้ ก็จะราคาถูกลงนะครับ แต่ละอย่าง นี่ ไอ้พวกนี้ก็จะมีเป็นเซตด้วยนะครับ ให้เข้ามาที่ unit ตรงนี้ เห็นไหม combo fan family ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่านี้ถูกมากๆนะ เพราะแค่ตัวไททัน Fanman เนี่ยก็ 400 กว่าไปแล้ว เกินราคานี้ ถือว่านี้เนี่ยได้ตัว mythic มาแถมนะฮะ คุ้มแน่ๆ บอกเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถซื้อกล่องพวกนี้ไปสุ่มได้ แต่บอกเลยว่าซื้อแบบแพ็คอันเนี้ย combo เนี่ยคุ้มสุดแล้วนะฮะ และยังไม่พอนะครับ ยังมีหลาย map เลยอย่างเช่น Anime Defender ไม่ก็ bloxth Fruit อะไรเงี้ย มีหลาย map เลยนะครับ ที่ราคาถูกมากๆจริงๆอ่ะแบบไม่ได้มั่ว เนี่ยฮะ น้ำพุแห่งความปรารถนา อย่างนี้ก็ไปหาสุ่มก็ได้นะฮะ นี่อย่างอันนี้ gem นะฮะ แต่ว่าต้องเลเวล 15 ขึ้นไปก็จะมีแต่ละอย่าง ก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ โอเค เอาละฮะ และผมก็ขอฝากร้านนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ร้าน bloxth ลิงก์อยู่ในคลิปนี้นะครับ ใต้คลิปนี้